วันพฤหัสที่ 9 มกราคม 2568 ค่ะ เวลา 5 โมงเย็นนะคะ 50 นาที ตอนนี้เราพบรูรั่วรูที่ 2 แล้วค่ะ เลยกลางที่มานะคะ เราก็จะทำวิธีแบบเดิมค่ะ คือปักไม้ขวางไว้ นี่ก็เคยเป็นรูรั่วเก่ามาก่อนนะคะ สังเกตได้จากกระเบื้องที่ปักไว้ค่ะ วันนี้ คุณแม่ก็มาช่วยด้วยนะคะ มาดูงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะจี่ถุงรอดินนะคะ
รูที่1นะนี่รูที่2มันใกล้ไปเนาะรถนี่นะ
อ๋อ งั้นกดทิ้งเลย แล้วเอา
ปึ๊บนี่นะฮะคือจะให้ดูโพรง คือณตอนเนี้ยมีคนนอนได้2คนนะเนี่ยตรงเนี้ย เข้าแต่โพรงเนี่ยเราจะถ่ายให้ดูข้างในนู่น แล้วมันมีโพรงมืดๆนั่นเห็นไหมฮะ อันนี้ตรงน้ำใช่ไหม เข้าไปประมาณอีก คือมันเป็นโพรงเฉยๆอ่ะเนี่ยข้างบนเนี่ยถึงข้างบนนั่นเลยนะ เดี๋ยวไปดูในวิดีโอแล้วกัน แทงขึ้นมานะ เอาไม้มา ทำเป็นฝายทำนบ